ได้ตัวผมเองนะ ผมมองว่า Gen หก Gen เจ็ด เหมาะสมที่สุดที่สำหรับการใส่เบ ดี วี ดี เหตุผลเวลาเราเข้าไปตั้ง BIOS นะครับ ถ้า BIOS ไหนมอง โอ ดี บี ใช่ไหม Optical Drive อะยังมองว่าตัวนั้นเป็น โอ ดี บี หรือ Drive Disk อยู่นะคุณอย่าไปทำเลย เพราะว่าเวลาเขา reboot หรืออะไรสักพักหรือเล่นก็ค้าง บางทีก็ไม่บูตด้วยซ้ำนะครับ จริงไหมใครเคยใส่เบมั่ง เบ ดี วี ดี ใส่ ดี วี ดี กับฮาร์ดดิสก์อะไรประมาณนี้
ผักแรง
นะเสียลูกค้าใหญ่เลยโอ้เพราะว่าเรารู้ต้นทุน SSD อยู่ใช่ไหมอ่าเสียใส่เพราะมันเร็วแรงไง อีกหนึ่งอย่างที่ตกม้าตายนะ เรื่องของ BIOS นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ตกม้าตายฮาร์ดดิสก์เก่าเขาอะใช้มานานเท่าไหร่แล้ว ใช่ไหมติดเหลืองหัว bad ก็ไม่รู้ เอาปนเข้าไปอยู่ด้วยกัน จบเลยครับบูตก็ค้างเอาไหนน้องบอกว่าเปลี่ยนแล้วเร็ว บางทีบูตเนี่ยโคตรค้างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้เปลี่ยน SSD นะครับหนึ่งเช็ค BIOS ก่อน ถ้า Gen เจ็ดเนี่ยลุยได้เลยนะครับ Gen เจ็ดขึ้นนี่มัน BIOS มัน automatic อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือเช็คฮาร์ดดิสก์เก่าเขาถ้าไม่ดีบอกเขาไปว่าไม่ดีอย่าไปขืนใส่เหตุผล น่าจะรู้กันนะครับ เพราะว่า Windows เนี่ยเวลาจะเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยพร้อมใช้งานเนี่ยมันต้องสแกนฮาร์ดแวร์ทุกอย่างให้เรานะครับ ลองไปใช้ดู SSD ล้วนเข้าโคตรเร็ว SSD ฮาร์ดดิสก์เนี่ยต้องรอฮาร์ดดิสก์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าฮาร์ดดิสก์ติดเหลืองนี่ต้องไปติดตรงฮาร์ดดิสก์อะสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์มัน bad อยู่นะครับ อันอันนี้คืออีกหนึ่งเกร็ดที่เอามาสำหรับนะครับ พวกที่เปลี่ยน SSD